เดินชมสวน ทุเรียนนะครับ ก็จริงๆเนี่ยเขาเป็นสวนแบบผสมนะครับ อย่างเนี้ยนี่ดูเลยกระท้อนป่าเนี่ย ผมเพิ่งเคยเห็นนะ สูงมากเลยครับกระท้อนป่าอย่างนี้แล้วก็ เนี่ยจะมีลูกทุเรียนข้างล่างด้วย เห็นไหม ดูครับ นี่คือมันตกลงมาเหรอพี่นอม โอ้โหก็
มันเป็นทุเรียนพื้นบ้านค่ะ
นี่ทุเรียนพื้นบ้านนะ ตกมาอย่างนี้ครับ ต้นทุเรียน แล้วก็เนี่ยเขาจะปลูกต้นไม้คะเคอะกันไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศสวนวันนี้มากินทุเรียนกันในสวนเลยครับ นี่ครับ พี่นอมลุยแล้วครับ พี่นอมลุยแล้วครับ ดูการผ่าหน่อยเป็นไงบ้าง ผมเห็นบางที่เขาผ่าไงรู้ป่ะเขาแบบตัดหัวให้มันแบบเรียบๆเลยนะ
อ๋อ อันนั้นคือหมอนทองค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ในลักษณะบางครั้งถ้ามันงอมก็ผ่าง่าย
นี่
แต่ความถนัดของคนแต่ของพี่จะใช้แบบนี้
อ้าวพี่ถูกป่ะเนี่ยอันนี้มันพอดีไหมเนี่ย ระดับโปร
นะคะ เรียนมันห่ามนิดนึง
หามนี่คือ
ค่ะมันคือว่าสุกไม่มาก
สุกไม่มาก อ๋อครับ ทัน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  ทัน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  เป็นไงบ้าง
ค่ะ ถ้าทุเรียนห่ามก็จะออกมาในลักษณะนี้ นะคะลองจับอันนี้มาตรงนี้ค่ะ นะคะพี่ขออนุญาตนะคะ
พี่ลุยเลยพี่
ค่ะ
แล้วดูไงว่าหามคือแข็งป่ะ
ไม่แข็งค่ะนี่กำลังกินค่ะ
นี่ผมลองชิมหน่อยนะนิดนึงก่อนนะ
ค่ะ
ประเดิมกำลังดีเลยพี่
เพราะว่าถ้าเดี๋ยวได้นะเอาทำไมเอาตรงนี้ก็ได้
มันแกะยากเว้ยนี่เว้ย หยิบกินจริงจังไปเลยนะ
ค่ะ
นี่ครับ
นะคะพี่จับ
หน้าตาเป็นไงครับ
นี่นะคะ อุ้ยอุ้ย
โอ้ย อ่ะพวกเราลุย
เชิญเลยค่ะ
ชิมไหมครับนี่ครับ จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมก็ได้ครับกินหลงลับแล ในสวนนะครับ อร่อยอ่ะ ผมลืมไป มันคิดว่าไม่มีเม็ด <laughs> มันไม่เห็น
ค่ะ
คือเม็ดแล้วเนี่ย จริงมันมีเม็ดนะแต่เม็ดมันเล็ก
อันนี้โทรจากไหนคะ
อร่อยครับ พี่นี่ลูกนะครับ
อ๋อ
หลงลับแลครับ
มีมาอยู่ค่ะพี่ใช้ประมาณกี่ลูกแล้วคะ
สุดยอดแม่หลงลับแล นี่ครับภูมันจะดูดิเปรียบเทียบกับมือผมขนาดนี้ครับ
เดี๋ยวหนูเก็บไว้ให้ละกันค่ะแต่ราคาอยู่ที่300 บาทนะคะ
อย่างลูกเนี่ยประมาณโลครึ่ง
ค่ะเดี๋ยวนะคะ
โลครึ่งก็ตกประมาณสัก
ค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเก็บใส่
550 บาทอย่างเงี้ย
ให้ไว้ให้ค่ะค่ะ
ก็โอเคครับอร่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาดูครับว่าลูกนี้เม็ดจะขนาดไหนครับ อร่อย อร่อย อร่อยจริงครับ
มังคุดร่วงจากต้นแล้วนะคะ มังคุด
เดี๋ยวครับเดี๋ยวกินครับ กำลังอันนี้อร่อยเลยอร่อยใช่ได้ ขอครับผมสวนชอบได้นะครับ
โอ้ กินเนี่ยชอบกินมังคุดเป็นชีวิตจิตใจอ่ะ
กินอะไรพี่
เข้ามาผมจะชวนมาเดินเล่นติดใต้ต้น
เขาไม่แกะมังคุดกินเลยเนี่ย มังคุดพื้นบ้านนะพี่
มังคุดที่นี่มังคุด ก็เหมือนที่จี้จันอะไรนะคะแต่ที่นี่ไม่ได้ฉีดยาพ่นยา
อืม อืม
ปล่อยธรรมชาติ
อืมอร่อย อืม อร่อยครับ
เม็ดเล็กไหมคะ
เรียกอร่อย ครับ ไม่ผิดหวังครับ จำให้ดีครับหลงลับแลครับ